ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติกันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น พื้นที่ใต้เส้นโค้งนะคะ ที่เราเรียนรู้กันมากันหลายชั่วโมงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เมย์ก็จะผ่านได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันวิธีการหาพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติกันนะคะ ค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะ จะเป็นตัวอย่างการหาพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐานระหว่างค่า z ที่กำหนดให้นะคะ เอ่อ แล้วก็พร้อมทั้งวาดกราฟด้วยนะคะ อ่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ z มากกว่า ลบ สองจุดหนึ่ง น้อยกว่า ศูนย์จุดสาม นะคะ สิ่งแรกเราก็ไปดู ตารางพื้นที่ใต้เส้นโค้งนะคะที่ z เท่ากับ ลบ สองจุดหนึ่ง แต่ในตารางเนี่ยมันไม่มีค่าลบ ไม่มีค่าลบแต่เราก็สามารถที่จะหาได้ นะคะ โดยดูตารางเหมือนเดิมนั่นแหละ โดยการ ดูที่ สองจุดหนึ่ง อ่ะ เราก็ไปดูที่ สองจุดหนึ่ง ค่ะ สองจุดหนึ่ง นะคะ เราก็เลื่อนมา อ่ะ สองจุดหนึ่ง ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ สองจุดหนึ่ง ก็จะคือ ศูนย์จุดสี่แปดสองหนึ่ง ศูนย์จุดสี่แปดสองหนึ่ง นะคะ ต่อไป z คือ ศูนย์จุดสาม ค่ะ เราก็ไปดูที่ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม นะคะ อ่ะ ศูนย์จุดสาม อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดสาม ตรงนี้ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้า ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้า อ่ะ พอเราหาพื้นที่ของแต่ละ แต่ละอันได้แล้วนะคะ เราก็ทำการวาด วาดกราฟ z เท่ากับ ศูนย์ อ่ะ เราก็ วาดเส้นกราฟตรงนี้กันเลยก็คือ z เท่ากับ ลบหนึ่งจุด ลบสองจุดหนึ่ง นะคะ อ่ะ ก็อยู่ประมาณนี้ ก็คือ z เท่ากับ ลบสองจุดหนึ่ง อ่ะ ต่อไป z เท่ากับ ศูนย์จุดสาม ก็อยู่ประมาณนี้ z เท่ากับ ศูนย์จุดสาม อ่ะ เพราะฉะนั้น เราก็ได้พื้นที่ที่เราต้องการอยากจะได้แล้วค่ะ ตรงนี้ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็นำสองพื้นที่นี้มาทำไมกัน มาทำการบวกกัน ศูนย์จุดสี่แปดสองหนึ่ง นะคะ บวกกับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้า นะคะ ตรงนี้ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ เป็น ศูนย์จุดหกศูนย์ศูนย์ หรือเราจะไม่เขียนศูนย์ศูนย์ก็ได้ เราก็สามารถเขียนเป็น ศูนย์จุดหก ก็ได้นะคะ ต่อมาตัวอย่างที่สอง z มากกว่า หนึ่งจุดห้า น้อยกว่า สองจุดห้า เราก็ทำการดูในตารางตามปกติ ตัวแรกจะเป็น z เท่ากับ หนึ่งจุดห้า นะคะ เราก็ไปดูที่ตาราง อ่ะ ตารางนะคะว่า z เท่ากับ หนึ่งจุดห้า เนี่ย มันมีค่าเท่าไหร่นะคะ หนึ่งจุดห้า เราก็ดูตรงนี้เลยค่ะ หนึ่งจุดห้า เพราะฉะนั้น หนึ่งจุดห้า คือ ศูนย์จุดสี่สามสามสอง ศูนย์จุดสี่สามสามสอง นะคะ ต่อไป z เท่ากับ สองจุดห้า อ่ะ สองจุดห้า เราก็ไล่ไปที่ สองจุดห้า ค่ะ ก็ตัวนี้ ก็คือ ศูนย์จุดสี่เก้าสามแปด ศูนย์จุดสี่เก้าสามแปด อ่ะ จากนั้นเราก็มาทำการวาดกราฟใต้เส้นโค้งปกติกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น z เท่ากับ ศูนย์ อ่ะ เราจะสังเกตว่า หนึ่งจุดห้า ก็อยู่ทางขวาใช่ไหมคะ ก็ z เท่ากับ หนึ่งจุดห้า ก็อยู่ตรงนี้ z เท่ากับ หนึ่งจุดห้า อ่ะ ต่อไปก็เป็นอะไรคะ เป็น สองจุดห้า ก็อยู่ตรงนี้ อ่ะ z เท่ากับ สองจุดห้า เพราะฉะนั้นเราอยากได้แค่พื้นที่ตรงนี้ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องนำพื้นที่ทั้งสองอันนี้มาทำการลบกัน เพราะฉะนั้นมันจะได้เป็น ศูนย์จุดสี่เก้าสามแปด นะคะ ลบกับ ศูนย์จุดสี่สามสามสอง นะคะ เพราะฉะนั้นเอามาลบกันนะคะ เพราะต้องการแค่พื้นที่ตรงนี้เท่านั้นนะคะ เพราะตรงนี้มันไม่ได้เริ่มตั้งแต่ศูนย์หรือ z เท่ากับศูนย์ตรงนี้ แล้วมันถึงจะเป็นจำนวนนี้ได้นะคะ เราต้องเอาสองจำนวนนี้มาทำการลบกัน ศูนย์จุดสี่เก้าสามแปด นะคะ ลบกับ ศูนย์จุดสี่สามสามสอง นะคะ ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หกศูนย์หก นะคะ อันนี้คือคำตอบ ต่อมาข้อที่สาม z มากกว่าลบ ศูนย์จุดห้าเจ็ด กับ ศูนย์จุดแปดห้า นะ ในข้อนี้มีทั้งลบไม่มีทั้งบวกนะคะ เราก็ดูตามตารางปกตินะคะ ตัวแรก z เท่ากับลบ ศูนย์จุดห้าเจ็ด อ่ะ เราก็ไปดูตารางนะคะ ศูนย์จุดห้าเจ็ด เราตั้งหลักก่อน อ่า เราตั้งหลักที่ ศูนย์จุดห้า ก่อน อ่า ศูนย์จุดห้า แล้วนับไปเลยคะ นับไปเจ็ด อ่า นับไปเจ็ดนะคะ ในช่องแรกเป็นเลขศูนย์ก่อนนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด อ่ะ เพราะฉะนั้น คืออะไรคะ ศูนย์จุดสองหนึ่งห้าเจ็ด ศูนย์จุดสองหนึ่งห้าเจ็ด อ่า อันนี้คือลบ ศูนย์จุดห้าเจ็ด ต่อไป Z เท่ากับ ศูนย์จุดแปดห้า อ่ะ เราก็ไปดูที่อะไรคะ เราไปดูที่ ศูนย์จุดแปด ค่ะ อ่า ศูนย์จุดแปด เราหาเจอแล้ว แล้วก็ไล่ไปที่เลข ห้า หนึ่ง ศูนย์ ก่อนนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ก็คืออะไรคะ ศูนย์จุดสามศูนย์สองสาม ศูนย์จุดสามศูนย์สองสาม อ่ะ เราก็ทำการวาดกราฟเลยค่ะ ตรงนี้แกนสมมาตร อ่ะ ด้านลบก่อนก็อยู่ทางด้านซ้ายใช่ไหมคะ ลบ ศูนย์จุดห้าเจ็ด อ่ะ เราก็ประมาณค่าก็อยู่ตรงนี้ อ่ะ Z เท่ากับลบ ศูนย์จุดห้าเจ็ด อ่ะ ต่อไป ศูนย์จุดแปด อ่ะ ก็อยู่ประมาณนี้ z เท่ากับ ศูนย์จุดแปดห้า อ่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องการแค่พื้นที่ตรงนี้ถูกไหมคะ อันนี้มันเริ่มจาก z เท่ากับศูนย์ไปตรงนี้ แล้วก็ z เท่ากับศูนย์ตรงนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาสองพื้นที่นี้มาทำไมกัน มาบวกกันได้เป็น ศูนย์จุดสองหนึ่งห้าเจ็ด บวกกับ ศูนย์จุดสามศูนย์สองสาม นะคะ อ่ะ ตรงนี้เราก็ทำการบวกได้เลยนะคะ ศูนย์จุดสองหนึ่งห้าเจ็ด บวกกับ ศูนย์จุดสามศูนย์สองสาม นะคะ คำตอบก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่งแปดศูนย์ ค่ะ ต่อไปเป็นข้อที่สี่นะคะ Z มากกว่า สองจุดสองแปด ในข้อนี้บอกว่ามากกว่านะคะ มากกว่า Z เท่ากับ สองจุดสองแปด จะได้ เราก็ไปดูที่ตารางค่ะ สองจุดสองแปด สองจุดสอง ก่อนนะคะ เราก็ดูที่ สองจุดสอง สองจุดสอง อ่ะ เราก็ไล่ไปหาเลขแปดนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ แล้วก็แปด ก็คือ ศูนย์จุดสี่แปดแปดเจ็ด ศูนย์จุดสี่แปดแปดเจ็ด อ่ะ คราวนี้มันมีแค่ตัวเดียวค่ะ เราก็สามารถที่จะวาดกราฟได้ อ่ะ เราก็วาดกราฟ ตรงนี้นะคะ แกนกลางคือ z เท่ากับศูนย์ อ่ะ อันนี้เราก็เขียนกราฟ สองจุดสองแปด ก็เราโดยประมาณก็อยู่ตรงนี้นะคะ z เท่ากับ สองจุดสองแปด อ่ะ คราวนี้เขาใช้สัญลักษณ์คือมากกว่า ถ้ามากกว่านี้มันจะต้องไปทางด้าน ด้าน ด้านขวา ถูกไหมคะ ก็คือด้านนี้ แล้วมันไม่เริ่มจาก z เท่ากับเลขศูนย์ใช่ไหม เพราะมันบอกว่ามากกว่า เพราะฉะนั้นเราต้องหาพื้นที่โดยการนำ ศูนย์จุดห้า ค่ะ ลบกับ ศูนย์จุดสี่แปดแปดเจ็ด ศูนย์จุดห้า ลบกับ ศูนย์จุดสี่แปดแปดเจ็ด เพราะฉะนั้นคำตอบคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่งสาม ค่ะ ค่ะ ต่อมาข้อถัดมานะคะ z มากกว่า หนึ่งจุดสี่ แต่น้อยกว่า สองจุดสี่ห้า อ่ะ หนึ่งจุดสองสี่ อ่า หนึ่งจุดสองสี่ นะคะ อ่ะ เราก็ไปหา หนึ่งจุดสอง ก่อน อ่ะ หนึ่งจุดสอง อยู่ตรงนี้ อ่ะ แล้วนับเลขสี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ เพราะฉะนั้นก็คือ ศูนย์จุดสามเก้าสองห้า ศูนย์จุดสามเก้าสองห้า ต่อมา z เท่ากับ สองจุดสี่ห้า ตัวนี้จะได้ a อ่ะ สองจุดสี่ห้า เราก็หา สองจุดสี่ ก่อนนะคะ หา สองจุดสี่ สองจุดสี่ ก็อยู่ตรงนี้ อ่ะ แล้วหาเลขห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนี้จะได้เป็น ศูนย์จุดสี่เก้าสองเก้า ศูนย์จุดสี่เก้าสองเก้า อ่ะ เราก็ทำการวาด วาดกราฟ ตัวนี้ z เท่ากับเลข ศูนย์ นะคะอ่ะ หนึ่งจุดสองสี่ ก็อยู่ประมาณนี้อ่า z เท่ากับ หนึ่งจุดสองสี่ อ่ะต่อไป สอง สองจุดสี่ห้า ก็อยู่ประมาณนี้อ่ะ z เท่ากับ สองจุดสี่ห้า อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็อยากได้แค่ส่วนตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็นำสองอันนี้มาทำอะไรกัน มาลบกันอ่ะก็คือ ศูนย์จุดสี่เก้าสองเก้า ศูนย์จุดสี่เก้าสองเก้า นะคะ ลบกับ ศูนย์จุดสามเก้าสองห้า ศูนย์จุดสามเก้าสองห้า ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ ค่ะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ วิธีการหาพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกตินะคะ ก็ถ้านักเรียนไม่เข้าใจหรือต้องการศึกษาเพิ่มเติมก็ดูได้ที่หนังสือเรียนคณิตศาสตร์เพิ่มเติมได้นะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอนักเรียนมีความสุขกับการเรียนออนไลน์ ดูแลรักษาสุขภาพและพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ